หลังวันที่ 24 กรกฎาคมวันเสาร์ที่น้องเทนนิสได้รางวัลเหรียญทองจากโอลิมปิก ในวันจันทร์ที่ 26 กรกฎาคม 2564 มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเหมือนกัน เหตุการณ์นี้พวกเราไม่ได้สนใจเท่าไหร่นักนะฮะเพราะว่าเรากำลังมงุมงาหลากับความสับสน ความเศร้าโศกเสียใจของเรื่องโรคระบาด วันจันทร์ที่ 26 กรกฎาคม 2564 ได้มีการพบปะกันระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนกับนายกรัฐมนตรีอิรักชื่อมุสตาฟาอัลคาดิมิสรุปแล้วสองคนเนี่ยมานั่งคุยกันบรรลุข้อตกลงกันเป็นทางการสำหรับยุติภารกิจการสู้รบของอิรักในช่วงปี 2564 นี้เป็นเวลา 18 ปีคือเข้าไปหาเรื่องเขาไปยึดครองประเทศเขาโดยอ้างเหตุว่าอิรักในสมัยซัดดัมฮุสเซนนั้นสะสมอาวุธที่มีพลานุภาพในการทำลายอย่างร้ายแรงแล้วก็หาไม่เจอก็ถือโอกาสอยู่ประเทศเขาไป 18 ปีไปสูบทรัพยากรน้ำมันเขาออกมาเอาบริษัทของตัวเองฮาลิเบอร์ตันซึ่งตอนนั้นอดีตรองประธานาธิบดีดิกเชนีในสมัยประธานาธิบดีบุชเป็นอดีตประธานกรรมการบริษัทฮาลิเบอร์ตันแล้วเอาน้ำมันเนี่ยมาขายต่อในตลาดโลกซื้อตั้งบริษัทกลางมาซื้อในราคาถูกพรรคพวกตัวเองแล้วไปขายในตลาดโลกทรัพยากรของอิรักหมดเอาไปหมดเลยเงินทองที่ได้มาก็ฝากเอาไว้ในบัญชีของอเมริกาไม่ยอมคืนให้อิรัก 18 ปีท่านผู้ชมในที่สุดแล้วสัจธรรมก็มาถึงหลังจากที่สัจธรรมได้ไปถึงอเมริกาว่าเฮ้ยกูมาทำอะไรอยู่ในอัฟกานิสถานมาตั้ง 20 ปีอเมริกาก็เลยตัดสินใจถอนฐานออกแล้ววันนี้ตอลิบันก็กำลังจะยึดอัฟกานิสถานอเมริกาก็ทำอะไรไม่ได้อับอายขายหน้าเขาและเหตุการณ์ที่ต้องมานั่งคุยกันวันที่ 26 กรกฎาคมนะท่านผู้ชมเพราะผมเคยเล่าเรื่องต่างๆพวกนี้ฟังแล้วว่ากลุ่มติดอาวุธในอิรักซึ่งแน่นอนที่สุดประเทศอิหร่านหนุนหลังอยู่เริ่มทำการรุนแรงขึ้นมาเรื่อยๆด้วยการไปทำลายสถานที่ที่อเมริกามีผลประโยชน์ยิงจรวดเข้าใส่ค่ายทหารอเมริกาแล้วล่าสุดยิงจรวดเข้าไปถล่มสถานทูตอเมริกาทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมครับมันเกิดขึ้นจากวันที่นายทรัมป์สั่งให้กระทรวงกลาโหมอเมริกาฆ่านายพลกาเซมกอสุไลมานีจำได้ไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพยายามให้ทีมงานเอารูปเก่าขึ้นมาดูทั้งที่นายพลกอเซมสุไลมานีนั้นได้รับเชิญจากรัฐบาลอิรักเข้าไปประชุมกับซาอุดิอาระเบียเพื่อหาทางยุติความขัดแย้งเจรจาสันติภาพและคนที่เป็น spy ในการที่จะชี้เป้าให้ฆ่านายพลกอเซมสุไลมานีก็คือหน่วยสืบราชการลับของอิสราเอลที่ชื่อโมซาดจากวันนั้นชักธงแดงขึ้นเพื่อประกาศว่าถ้าแก้แค้นยังไม่สำเร็จก็จะไม่ชักธงแดงลงก็เลยเกิดกระบวนการรวมตัวท่านผู้ชมครับมีกระบวนการฟัตวาหรือว่ากระบวนการจิฮัดระดมคน อิสลามคนมุสลิมที่ยอมพลีชีพเพื่อฆ่าอเมริกาแล้วไล่อเมริกาออกจากอิรักจำนวนทั้งหมด3ล้านกว่าคนท่านผู้ชม3ล้านคนซึ่งทุกวันนี้พร้อมอยู่แล้วและกำลังรวบรวมเตรียมตัวเป็นกองกำลังต่างๆเป็นกองทัพใหญ่เลยพร้อมที่จะรุกเข้าไปจนในที่สุดอเมริกาต้องได้กลิ่นมาแล้วเห็นว่าไม่ไหวแน่แล้วงานนี้ไม่ไหวจริงๆก็เลยประกาศออกมาเชิญนายกรัฐมนตรีอิรักเข้าไปทั้งที่รัฐบาลอิรักโดยรัฐสภาอิรักเพื่อความเป็นธรรมต้องชี้แจงก่อนว่าประเทศอิหร่านมีอิทธิพลในรัฐสภาอิรักเพราะว่าคนที่อยู่ในรัฐสภาอิรักนั้นเป็นคนมุสลิมที่อิรักแต่ว่านับถือศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์ชีอะห์คือนิกายของอิหร่านเคยมีลงมติในสภาว่าขอให้อเมริกาออกจากอิรักแต่อเมริกาหน้าด้านไม่ยอมออกเขาก็เลยถล่มขี่มอเตอร์ไซค์เอาจรวดยิงใส่ชาวบ้านอิรักซึ่งเป็นพลเรือนที่ต้องไปทำงานในหน่วยงานของฐานอเมริกาไม่มีใครไปทำทุกคนเลยอเมริกาต้องเทขี้ล้างขยะเอาขยะขนออกมาซักผงซักผ้าด้วยฐานอเมริกันทั้งสิ้นความเป็นอยู่ลำบากแล้วก็ถูกถล่มเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเหมือนกับกินยาฟอทจเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนจนกระทั่งอยู่ไม่เย็นและไม่เป็นสุขจนในที่สุดแล้วอเมริกาเห็นว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยงานนี้เพราะว่าฝ่ายสืบราชการลับของอเมริกา CIA ก็ได้รับข่าวกรองมาว่าตอนนี้หน่วยติดอาวุธซึ่งเป็นกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นฮิสบอลละอะไรโน่นนี่เขาเตรียมพร้อมที่จะรวมกำลังพลแล้วตั้งเป็นกองทัพที่จะบุกเข้าไปถล่มที่ตั้งของอเมริกาซึ่งมีฐานอเมริกันประจำอยู่ 2,400 คนอเมริกาตกกระจายต้องรีบเรียกเชิญนายกรัฐมนตรีของอิรักมาและก็บอกว่าเฮ้ยอเมริกาจะถอนลงนะสิ้นปีนี้แต่ท่านผู้ชมครับผมคิดว่าสิ้นปีไม่ทันละเพราะว่าพวกนี้จะไม่ยอมให้รอถึงสิ้นปีจะไล่อเมริกาออกเดี๋ยวนี้เลยเพราะเป้าหมายในที่สุดแล้วเป้าหมายของชาวมุสลิมนิกายซุนนีชาวมุสลิมนิกายชีอะห์เห็นพ้องต้องกันในอิรักและซีเรียต้องมาร่วมมือกันแล้วไล่อเมริกาออกจากดินแดนตะวันออกกลางถ้าอเมริกาออกไปซาอุดิอาระเบียจะทำยังไงคูเวตจะทำยังไงบาเรนจะทำยังไง UAE ดูไบจะทำยังไงและที่สุดอิสราเอลจะทำไงรัสเซียส่งกองทัพอากาศที่มีเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดมาประจำที่ทางเหนือของซีเรียเพื่อมากักอิสราเอลไว้ไม่ให้อิสราเอลขยับถ้าอิสราเอลส่งเครื่องบินออกมาเพื่อจะถล่มอิรักหรือถล่มกองกำลังพวกนี้หรือตลอดจนซีเรียเครื่องบินรัสเซียก็จะไปขวางทันทีเลยปล่อยให้พวกกองกำลังติดอาวุธอิรักไล่กับฐานอเมริกาเองคน 2,400 คนกับคน 3 ล้านคนยังไงก็สู้เขาไม่ได้ท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้สำหรับผมแล้วไม่ได้มีอะไรที่น่าประหลาดใจเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงเวลาแล้วที่อเมริกาก็ต้องกลับมาคิดในตัวเองว่าอเมริกาไปยึดครองอิรักมา 18 ปี ล้มล้างรัฐบาลซัดดัมฮุเซนจับซัดดัมแขวนคอประเทศอิรักบ้านเมืองลุกเป็นไฟคนตายนับล้านชาวอิรักทุกนิกายในศาสนาอิสลามรวมตัวกันต่อสู้ทำสงครามต้านสหรัฐสภาพสงครามในอิรักท่านผู้ชมครับกลายเป็นสงครามจรยุทธ์แผนใหม่ที่มีอาวุธทันสมัยหลังจากการลอบสังหารนายพลกอเซมสุไลมานีผู้บัญชาการกองทัพพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามหรือเรียกว่ากองทัพคุดส์ท่านอิหม่ามอาลีคาเมนีได้ออกคำสั่งให้มุสลิมทั่วโลกทำสงครามศาสนาหรือจิฮัดขับไล่ผู้รุกรานออกจากตะวันออกกลางข้อที่ 4 ท่านอายาตุลละอาลีอัลซิสตานีผู้นำสูงสุดทางศาสนาของอิรักก็ออกคำฟัตวาให้ชาวมุสลิมที่มีอุดมการณ์ร่วมพลีชีพทำจิฮัดขับไล่อเมริกาออกจากตะวันออกกลางเช่นกันอิรักอิหร่านหลังจากนั้นสงครามจรยุทธ์ต่อต้านอเมริกาในอิรักก็ขยายวงกว้างไม่จำกัดแต่แค่โจมตีฐานอเมริกาโจมตีสถานทูตอเมริกาอย่างรุนแรงผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าเขาใช้โดรนติดระเบิดพุ่งไปในสถานทูตสหรัฐในแบกแดดการรบแบบสงครามจรยุทธ์ขยายจากอิรักไปสู่ซีเรียยกระดับสงครามแบบแผนคล้ายสงครามในเวียดนามก่อนไส้งอนแตกปัจจุบันคือกรุงโฮจิมินห์ซิตี้ทำให้พันธมิตรอาหรับของอเมริกาแตกตัวเป็นผลทำให้การสนับสนุนจากประเทศอาหรับลดลงอย่างน่าตื่นใจแตกต่างแตกใจนอกจากนี้แล้วท่านผู้ชมครับการต่อต้านขยายตัวของสงครามจรยุทธ์ดังกล่าวก็ดำเนินไปได้อย่างจำกัดไม่ว่าจะผ่านทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซีเรียเลบานอนหรือซาอุดิอาระเบียเพราะอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่ารัสเซียวางหมากด้วยการวางเครื่องบินขีปนาวุธแบบไฮเปอร์โซนิกเข้าประจำในฐานทัพซีเรียเรียบร้อยละท่านผู้ชมผมจะเอาแผนที่ให้ดูนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้สหรัฐทราบว่าเริ่มเสียเปรียบละก็เลยต้องเปิดเจรจากับนายกอิรักขอเวลาถอนทหารออกจากอิรักในช่วงปลายปีนี้ตลกมากเจรจายังไม่ทำข้ามวันก็มีการถล่มสถานทูตและฐานทัพอเมริกากันไม่หยุดแสดงว่านายกรัฐมนตรีอิรักไม่มีอำนาจในการควบคุมกองกำลังต่อต้านสหรัฐเลยท่านผู้ชมไม่มีละสถานการณ์เกิดขึ้นมันก็เลยทำให้ผมคาดการณ์อย่างเงี้ยท่านผู้ชมว่าฝ่ายต่อต้านจะรุกต่อทำให้สหรัฐต้องเร่งถอนทัพเหมือนอย่างที่เคยถอนทัพหนีในเวลากลางคืนกับที่เพิ่งเกิดขึ้นในอัฟกานิสถานในช่วง 1-2 เดือนต่อมาเมื่ออเมริกาออกจากอิรักจะทำให้สถานการณ์ในตะวันออกกลางเปลี่ยนแปลงไปและส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ในภูมิภาครวมไปถึงประเทศอื่นๆเช่นเยเมนซาอุดิอาระเบียปาเลสไตน์และอิสราเอลอย่างแน่นอนที่สุดครับท่านผู้ชมครับ18 ปีที่ไปอยู่ในอิรักเหมือนกับ20 ปีที่อยู่ในอัฟกานิสถานเฮ้ยกูไปอยู่ที่นั่นทำไมวะอยู่ตั้ง18 ปี20 ปี